อ่าฮ่า และนี่นะครับคือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในการเป่ายิ้งฉุบครับ <laughs> บอกเลยครับว่าอุปกรณ์นี้คือที่แรกในโลกครับไม่เคยมีใครรีวิวมาก่อนครับผมไม่เคยเห็นใครรีวิวมาก่อนเลยครับเพราะผมไม่ได้เปิดวิดีโอ YouTube ดูเลยครับ <laughs>
555 Infinity.
ก็คิดดูสิครับว่าแค่การเป่ายิ้งฉุบทำไมเราต้องมีอุปกรณ์ช่วยครับ <laughs> นั่นสิจะมีไว้ทำไมครับแต่ในเมื่อตอนที่ผมซื้อมาเขาบอกว่าแบบนั้นเราก็ต้องเชื่อเขาครับต้องเอามาลองทำตามเขาดูครับซึ่งไม่ต้องห่วงครับของที่มาอยู่ในช่องผมต้องเฟี้ยวอยู่แล้วครับถ้าไม่เฟี้ยวจะไม่ได้เข้ามาอยู่ในช่อง555 Infinity แน่นอนครับตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตตั้งแต่ต้นนะครับจะเห็นว่าตรงนี้ผมจะเซ็นเซอร์ไว้ครับเพราะอันนี้คือทีเด็ดเป็นความลับสุดยอดครับยังไม่ให้ดูก่อนเราดูตรงเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะครับแน่นอนธรรมดาครับการเป่ายิงฉุบครับค้อนกรรไกรกระดาษปกติใช่ไหมล่ะปกติเวลาเราเล่นเป่ากับเพื่อนก็ค้อนกรรไกรกระดาษถูกป่ะซึ่งการเป่ายิงฉุบแบบปกติแล้วมันมีหลายระดับครับบางคนก็ขำๆบางทีอยากแบบตัดใจไม่ได้ก็เป่ายิงฉุบกันโอเคเป่ายิงฉุบมัวๆครับบางคนคิดเป็นจริงเป็นจังครับคิด pattern ตัวเองครับเราจะออกกรรไกรก่อนต่อไปเป็นค้อนแล้วก็กระดาษตามนี้ครับซึ่งการเป่ายิงฉุบปกติในปัจจุบันนะครับมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ต้องใช้สมองอะเนอะไหมบางทีเราตัดสินใจกับเพื่อนไม่ได้ว่าจะเอาอะไรดีอย่างเงี้ยก็เป่าฉุบกันเลยอะถ้าเราชนะเอาอันนี้ถ้านายชนะเอาอันนี้อะไรเงี้ยก็เป่าไปมั่วๆครับปึ๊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 บคนก็เป่าไปแบบไม่ได้คิดอะไรครับแต่รู้ไหมครับจริงๆแล้วทุกคนน่ะมันจะมี pattern เป็นของตัวเองครับเพื่อนๆไปลองเป่าฉุบกับเพื่อนแล้วสังเกตดูนะครับสมมติว่าใครที่ครั้งแรกเป่าปุ๊บแล้วออกค้อนครับเขาจะออกค้อนอยู่อย่างนั้นเสมอครับจริงๆนะเขาจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับอันนี้มาจากผลวิจัยจากต่างประเทศนะครับเขาบอกเป็นแบบนั้นจริงๆครับส่วนมากคนจะชอบไปชุบออกอันแรกแบบเดิมเสมอครับสมมติเราเริ่มที่ค้อนส่วนใหญ่นะครับประมาณแบบ 80-90% เลยแล้วจะออกเริ่มที่ค้อนตลอดเวลาครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนจะชอบวนครับสมมติว่ามันมีค้อนกับกระดาษสามอันใช่ไหมครับครั้งแรกออกค้อนเสมอใช่ไหมครับปุ๊บครั้งที่สองจะออกกรรไกรครับครั้งต่อไปจะเป็นกระดาษครับแล้วก็จะวนค้อนครับจะเป็นอย่างนี้เสมอครับ ตรงนี้ผมยังไม่ชัวร์นะครับว่างานวิจัยนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาคิดกันเองนะครับแต่อ่านมาแล้วเป็นแบบนั้นจริงๆครับซึ่งก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่ผมก็ไม่เคยคิดเลยครับว่าแค่การเป่ายิงฉุบอะเราต้องเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นเลยเหรอครับจริงๆมันก็เป็นการเป่าเพื่อวัดดวงใช่ไหมอ่ะเราไม่น่าจะต้องมานั่งคิดวิเคราะห์อะไรขนาดนั้นน่ะไม่ได้บอกว่าเป่ายิงฉุบชิงแชมป์โลกซะหน่อยใช่ไหมเราแบบขำๆก็พอนะครับแต่เรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนเรื่องจิตวิทยานะเขาก็ใส่ใจกับตรงนี้แล้วก็ศึกษาเรื่องการเป่ายิงฉุบของคนนั้นนะครับก็เป็นประมาณนั้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมเคยไม่ได้แต่นะผมเคยทำดูสอนเพื่อนๆยังนะครับผมสามารถเป่ายิงฉุบกับตัวเองได้ครับ <laughs> สุดยอดเลยครับก็เป่าฉุบเนี่ยก็สองมืออย่างงี้ไงเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับเราคิด pattern เป็นเพลงง่ายๆก็ได้ครับค้อนกรรไกรกระดาษค้อนกรรไกรกระดาษค้อนกรรไกรค้อนกรรไกรค้อนกรรไกรกระดาษเราออกอย่างนี้นะครับทีนี้จะเปลี่ยนบ้างครับผมจะให้มือซ้ายของผมชนะมือขวาของผมเสมอครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับค้อนกรรไกรกระดาษค้อนกรรไกรกระดาษค้อนกรรไกรค้อนกรรไกรค้อนกรรไกรกระดาษเห็นไหมผมสามารถเป่าฉุบกับตัวเองได้ครับ ถ้าเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเอาฝั่งซ้ายแพ้ฝั่งขวามั่งนะครับโอเคค้อนกรรไกรกระดาษอะค้อนกรรไกรกระดาษอะค้อนกรรไกรค้อนกรรไกรค้อนกรรไกรกระดาษ เห็นไหมครับ เหมือนว่ากันนะฝั่งอยู่ตัวเองนะครับโอ้ยไปไกลแล้วมาดูของของเรานี้ดีกว่านะครับสองชิ้นนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนครับซ่อนครับเป็นความลับสุดยอดครับผมเชื่อเลยครับโอ้โหเอาขึ้นมาปุ๊บเพื่อนๆจะตะลึงงึงงันแน่นอนครับอันดับแรกเราดูใกล้ๆตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับว่าของที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนี้คืออะไรครับโอ้โหวิดีโอรอไปกี่นาทีแล้วเพิ่งจะมาเริ่มถึงของเลย <laughs> มาดูกันครับมานี่ครับก็เป็นซิลิโคนรูปมือแบบค้อนกรรไกรกระดาษตามนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ครับทำรายละเอียดแบบดีมากครับมีแบบว่ารอยนิ้วมือมีรอยย่นของมืออะไรเหมือนเป๊ะเลยครับแล้วมันขนาดเล็กประมาณแบบแค่ใส่นิ้วเท่านั้นนี่เอาไว้ใส่นิ้วเท่านั้นครับไม่ได้ว่าใส่สวมทั้งมือนะครับใส่แค่บริเวณที่ปลายนิ้วเท่านั้นครับแค่นี้เองเลยนี่ครับออกอย่างนี้ครับก็ค้อนกรรไกรดูตัวกรรไกรครับสังเกตไหมครับว่าเขาทำเนียนมากนะเมื่อเป็นร่องนิ้วมีรอยย่นมีเล็บพร้อมเลยครับนี่ข้างในเห็นไหม ดูดิทำแบบละเอียดยิบมากอ่ะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาใช้มือคนเนี่ยในการแบบทำหรือเปล่านะแล้วก็แบบย่อขนาดให้เล็กลงเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะละเอียดมากครับละเอียดมากดูการนิ้วกระดาษนี่ครับเห็นไหม มีลายนิ้วมือด้วยโอ้โห มีรอยย่นพร้อมมีเล็บเฮ้ยเหมือนมากเหมือนมากจริงๆนะทำมาได้ดีมากครับไม่ใช่งานหยาบเลยนะงานละเอียดมากเลยนะครับคืออย่างนี้ทุกอันเหมือนกันหมดครับค้อนกรรไกรกระดาษครับผมต้องซื้อมาอย่างละ2เพราะว่าถ้าเราเล่น2คนนึกออกไหมก็คนหนึ่งก็เอาชุดหนึ่งค้อนหนึ่งกรรไกรกระดาษอีกคนหนึ่งก็ชุดหนึ่งค้อนกรรไกรกระดาษอย่างนี้ถูกป่ะมันก็ต้องแบ่งเป็น2ชุดเนาะเพื่อเล่น2คนนะครับแต่ก็ตรงนี้เนี่ยก็อย่างละอ่ะเอาตัวทีเด็ดมาเลยดีกว่านะครับมาครับอ่ะมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวทีเด็ดในวันนี้คืออะไรครับปั๊บ1 2 3นี่ครับโอ้โห อันนี้ก็คือแบบว่าโอเคเฉยๆกำลังน่ารักนะครับส่วนตัวนี้ คือแบบ ก็ เหมือนแบบตัววันตีนมากกว่าครับ โอ้โหไปชูนิ้วกลางด้วยครับโหดเหี้ยมมากครับสวยครับแจ๋วแจ๋วแจ๋วนะครับไว้ข้างๆก่อนนะเดี๋ยวโดนตีนะครับวันนี้ <laughs> คือตรงเนี้ยวิธีการเล่นนะครับขั้นแรกเราก็แยกกันไปครับเก็บไว้คนละอันครับเล่นกัน2คนครับคนละอันใช่ไหมอันนี้ตัวเทพเก็บไว้ก่อนนะอ่ะคนละอันครับแล้วก่อนเราเริ่มเล่นครับเราก็เลือกใส่นิ้วไว้ครับนี่อาจจะเป็นนิ้วนางเป็นกระดาษใช่ไหมนิ้วกลางเป็นกรรไกรนิ้วชี้เป็นค้อนอย่างนี้หลอกนี้ครับอีกคนนึงก็เช่นกันครับอาจจะสลับกันก็ได้แล้วแต่ยังไงก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับแล้วแต่ชึบทีนี้ครับแล้วก็ซ้อมกันก่อนครับเขาบอกว่าอ่ะพร้อมครับไปอยู่ครับ1 2 3ปึ๊บ เห็นไหมครับครั้งนี้ก็จะชนะอะไรอย่างนี้ครับนี่แค่นี้เลยครับเป็นการแบบสมจำลองการเป่ายิ้งฉุบครับเห็นบอกครับว่ามันคืออุปกรณ์ช่วยในการเป่ายิ้งฉุบครับเห็นไหมก็แค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับก็สามารถเป่ายิ้งฉุบได้อย่างสบายใจแล้วครับ <laughs> ซึ่งอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องเล่นกับคนอื่นครับเล่นกับตัวเองก็ได้ครับการที่เราสลับนิ้วอย่างเงี้ยพอเราปิดอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเอาจริงตอนเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วนะว่านิ้วไหนเป็นอะไรครับแล้วก็เป่าออกมาเลยสมมติว่าวันนี้เราจะออกไปข้างนอกดีไหมถ้าเกิดมือขวาชนะออกถ้ามือซ้ายชนะไม่ออกใช่ไหมครับเราก็นึกในใจว่าเราจะออกนิ้วอะไรเพราะฉะนั้นผมจำไม่ได้แล้วว่านิ้วไหนข้างไหนเป็นรูปอะไรอยู่ผมก็นึกงี้กันอ่ะเอานิ้วนางข้างขวากับนิ้วชี้ข้างซ้ายแล้วกันโอเค1 2 3ปุ๊บ อ้าวเสมอครับพวกมาสับนิ้วกันครับเอามาเอาเป็นนิ้วกลางข้างขวากับนิ้วนางข้างซ้ายแล้วกันเป่ายิงฉุบ อ้าวเสมออีกโอ้อะไรเนี่ยอ่ะเอาเป็นนิ้วกลางข้างซ้ายกับนิ้วชี้ข้างขวาแล้วกันเป่ายิงฉุบ เอาเสมออีกโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเก่งเกินไปแล้วผมเอาไหมนิ้วกลางข้างซ้ายกับนิ้วนางข้างขวาชุบ yes โอ้ชนะสรุปวันนี้ออกจากบ้านประมาณนี้ครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยแต่หรือบางทีเราอยากจะกวนนะครับสมมติว่าเรามีตัวละครลับตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับเราเปลี่ยนครับปุ๊บแอบเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลย มับเข้าให้ครับ <laughs> มาเพื่อนไปฉุบกันสมมติว่าแต่ละคนมีแต่ละชุดนะครับเพื่อนไปฉุบกันมาเป่ายิงฉุบ เรียบร้อยครับตีกันตายเลยครับอย่างงี้เฮ้ยด่ากูไอ้เป่าไอ้กู เรียบร้อยครับ <laughs> แต่นี่ครับก็คืออุปกรณ์ช่วยในการเป่ายิงฉุบของเล่นใหม่ล่าสุดแห่งปี 2021 นะจ๊ะ ว้าวเป็นไงครับอุปกรณ์ช่วยในการเป่ายิงฉุบของเราในวันนี้สุดยอดเลยไหมล่ะครับเพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับเราไปเล่นเป่ายิงฉุบกับเพื่อนครับเราจะเล่นยังไงครับเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ ก็เล่นได้นี่หว่า เราก็สามารถใช้มือเราทำเป็นรูปอะไรก็ได้เพราะยังไงในการออกแต่ละครั้งมันก็ออกเป็นตามนี้เลยอยู่แล้ว แล้วเราจะใช้เพื่ออะไร What ฮะ นั่นสิครับเราจะใช้เจ้าสิ่งนี้เพื่ออะไรครับตรงนี้คือตอนที่ซื้อมาเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับแต่เท่าที่ผมคิดออกอย่างเดียวเลยนะครับอย่างเดียวที่พอจะเป็นไปได้เลยนะครับเมื่อกรณีที่มีซื้อมาแค่นี้เท่านั้นครับเราสามารถเป่ายิงฉุบทั้ง3ครั้งในรอบเดียวเลยนึกภาพออกใช่ไหมครับสมมติว่าได้คนละ1ชุดนะครับพร้อมในกระดาษนะครับเราเลือกใส่นิ้วครับอ่ะโอเคอันนี้นิ้วนี้อันนี้นิ้วนี้อันนี้นิ้วนี้พออีกข้างหนึ่งปุ๊บอ่ะอันนี้นิ้วนี้อันนี้นิ้วนี้อ่ะอันนี้นิ้วนี้ใช่ไหมครับ สมมติว่าแบบไม่รู้เลยนะว่าเป็นอะไรปุ๊บเรามาเป่ากันครับ3ครั้งแต่เป่าในครั้งเดียวเลยนึกออกไหมในครั้งเดียวเลยปุ๊บแล้วก็เอาเลยครับมาเป่ายิงชุบออกหมดเลยครับปุ๊บแล้วก็นับแต้มเลยครับอันหมดนิ้วชี้ครับมือขวาชนะครับอันกลางมือซ้ายชนะครับแล้วก็เสมอครับนั่นก็แปลว่าตานี้เสมอกันครับเห็นไหมครับมันย่นระยะเวลาครับในการเป่ายิงฉุบครับเป่าทีเดียวปุ๊บได้3ตาเลย แต่นี่คือของมันมีจำกัดไงถ้าบางทีเราอาจจะออกค้อน3ครั้งเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องซื้อค้อนมา3อันซึ่งมันเรื่องเยอะมันอะไรเนี่ยมันต้องวุ่นวายมากมายขนาดนี้ด้วยนะครับเนี่ยแค่เป่ายิงฉุบไปก็เป่าไปเลยเนี่ยเป่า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 เราจะของวุ่นวายทำไมซื้อของให้เปลืองตังค์ก็ต้องแบบกว่าจะเริ่มเล่นต้องมาเสีย นั่นสิครับสรุปแล้วอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้ช่วยหรอกครับมันเป็นของเพื่อความสนุกเพื่อความหรรษาหรือที่เรียกว่า fidget toy นั่นเอง เข้าจบสวยครับเยี่ยมใช่แล้วครับมันคือ fidget toy ครับมันเลยก็ต้องแบบวุ่นวายยุ่งยากแต่ว่าก็สนุกไปอีกแบบนะครับพาเราออกจากอะไรแบบเดิมๆไงครับเป็นมิติใหม่แห่งการเป่ายิงฉุบครับเครื่องช่วยเป่ายิงฉุบครับ มันดูยิ่งใหญ่ตรงไหนครับเนี่ย นั่นแหละครับก็ประมาณนี้นะครับอย่างน้อยมันก็คืออีกหนึ่ง fidget toy สุดเฟี้ยวที่ผมนำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับมันเป็นอะไรที่อยู่เหนือจินตนาการของเรามากอะเพื่อนไม่เคยจินตนาการถึงจะมีเจ้าสิ่งนี้อยู่ไหมเครื่องช่วยการเป่ายิงฉุบเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะมีใครเคยนึกถึงว่ามันจะต้องมีถูกป่ะแต่ก็มีคนคิดแล้วผมก็บ้าซื้อมาด้วย แต่ก็อย่างว่านะครับผมเป็นคนชอบหาของอะไรแปลกๆใหม่ๆอย่างเงี้ยบางทีอะไรดูที่มันไม่น่าจะต้องมีแต่มีขึ้นมามันก็กลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้เราอยากจะซื้อมันมาซะอย่างนั้นนะครับก็ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อเนี่ยก็คงเอาไปเล่นกับน้องจันเนาะซึ่งน้องจันก็คงเล่นอีกประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นตลอดกาลเลย ธรรมดาของเล่นเป็นอย่างนี้แหละครับเด็กทุกคนเหมือนกันหมดครับแต่ผมสนับสนุนทุกคนให้เล่นของเล่นนะครับของเล่นทุกชิ้นบนโลกใบนี้ครับมีประโยชน์มีสาระครับอยู่ที่ว่าเราจะเจอมันหรือเปล่านะครับต่อให้เป็นแค่สกุชชี่นะครับแบบมันดูเหมือนไม่มีอะไรครับแต่จริงๆมีนะครับหนึ่งคือบริหารกล้ามเนื้อมือครับและสองก็คือรูปร่างสวยงามและแบบเราสามารถวางตั้งโชว์ได้มีผลต่ออารมณ์เราทั้งสองทางเลยครับทั้งมองเพื่อความสวยงามและเราได้คลายเครียดด้วยการบีบนะครับทุกอย่างมีประโยชน์จริงๆครับเพราะฉะนั้นออกไปนะครับออกมาซื้อของเล่นมาเล่นอยู่นี้เลยครับมันไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายอะไรทำไปเลยครับเพื่อความสนุกสนานของเราเพื่อโลกที่สดใสมากขึ้นกว่าเดิม แต่ไม่ต้องไปถึงขนาดผมก็ได้นะพูดไปยิ้มไปหัวเราะไป ไปอย่างนี้อันนี้ก็เกินไปนะครับเพื่อนมันชอบว่าผมเวอร์เวอร์เวอร์ตลอดไม่ใช่ไงเพื่อนยังไม่รู้จักตัวจริงผมถ้ารู้จักก็จะรู้ว่าผมมันเป็นอย่างนี้เลยแบบ <laughs> นะครับโอเคโดนี้เป็นที่นะครับกับ fidget toy สุดเฟี้ยวนะครับเหมือนนะครับอย่างที่บอกตอนนี้สตูดิโอผมเป็น fidget toy land ครับมีรอที่จะให้ผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูเพียบเลยนะครับถ้าไม่อยากพลาดทำไงนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด fidget toy ออกใหม่ที่ผมจะเอามานำเสนออย่างนี้แน่นอนครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับขอให้เพื่อนๆเล่นเป่ายิ้งฉุบให้สนุกนะครับแต่เตือนอีกอย่างหนึ่งอย่าไปออกอย่างนี้นะ รักชีวิตไว้ดีกว่านะครับอย่าเอาชีวิตมาทิ้งกับวงเป่ายิงฉุบนี้เลยนะครับ <laughs> คนคิดก็คิดมาได้เนาะไปเลยครับสวัสดีครับโอ้แต่อย่าไปออกอย่างนี้นะ